ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆที่รักในการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมก็ ออกมาเอาชีวิตรอดอยู่ริมแม่น้ำปาดนะครับ หนึ่งวันนะครับก็คือไม่อยากใช้เงินเลยสักบาทครับ ก็ นี่ครับ เตรียมข้าวมาด้วยครับวันนี้ เอาแต่ข้าวเหนียวเปล่าๆมาห่อเดียวเลยนะครับ แล้วก็ นี่ครับน้ำปลาครับ เผื่อว่าเราจะมีปลากดไซส์สวยๆนะครับมากินเบ็ดเราแล้วเราก็จะได้ ย่างปลากดกินบ้างนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็กินกับน้ำปลาถุงนี้แหละครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องตกดิน แล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตกดินมาโดยตลอดนะครับ โอเคครับวันนี้ผมลงเบ็ดไปเรียบร้อยนะครับสามคันครับ ลุ้นกันครับทุกท่านครับ โอ้ โอ้ยนี่ครับนะนะครับปลามันติดอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับเพราะว่าผมตีใส่ตรง ร่องน้ำที่มันเชี่ยวๆนะครับ ก็เลยมันมันไม่รู้สึกที่ปลายคันครับว่ามีปลากดมาติดเบ็ดอยู่ครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับโอ้ดีใจมากเลยครับถึงแม้จะไซส์ไม่ใหญ่ครับ แต่ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้มหนึ่งตัวครับผม มาอีกแล้วครับนะแต้มที่สองครับ นี่ครับนะนะครับโอ้มันเป็นปลากดไซส์เล็กครับเวลามันกินแล้วมัน ส่งไอ้ สัญญาณมาที่ปลายคันเราเนี่ยผมจับความรู้สึกได้ยากมากครับ บางทีมันเหมือนน้ำพัดเฉยๆครับ มันมันไม่เหมือนกับปลาติดเบ็ดครับ นี่ครับไซส์มันก็ประมาณนี้ครับ ปลากดเหลืองแม่น้ำปาดนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับนะนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีกับข้าวตอนเที่ยงนะครับ โอ้โหจิ๋วมากครับ โอเค ผมเตรียมถ่านมาจากบ้านนะครับนะนะครับเนื่องจากว่าถ้าจะมาหาเอา เศษกิ่งไม้ตามแถวนี้ก็คงจะไม่ได้ครับเพราะว่าฝนตกครับมันเปียกชื้นนะครับมันคงจะไม่ติดไฟครับ นี่ครับไม้ย่างปลาของเราครับ สองอันครับสองตัว ผมเตรียมน้ำสะอาดมาจากบ้านนะครับเราล้างก่อนครับ โอ้นี่ครับนะครับ ถึงจะเป็นสองตัว ไม่ใหญ่นะครับ ก็ทำให้เราได้กับข้าวกลางวันเหมือนกันครับ ก็ เปลี่ยนวิถีชีวิตซ้ำๆเดิมๆตอนกลางวันมาเป็นย่างปลากินริมแม่น้ำปาดแบบนี้บ้างก็ดูโอเคดีครับนะนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับวันนี้ครับ ปลาตัวเล็กๆครับนะนะครับแต่ว่าโอ้โหมันมากครับ มันนี่เดือดออกมาปุดๆๆๆเลยครับ อืมนี่ครับ กองไฟเราเนี่ยครับนะนะครับ เราควรจะก่อกองไฟ ตรงจุดที่มันเป็นแอ่งแบบนี้ครับนี่ครับเป็นหุบลงมาอย่างนี้หน่อยครับเพื่อหลบลมนะครับถ้าลมพัดแรงเกินเนี่ยเวลาย่างปลาเนี่ยไฟมันลุกเยอะเกินครับ มันก็จะทำให้ปลาเราไหม้ครับผม แต่ผมเนี่ยมาก่อตรงหุบนี่เลยมันก็จะติดยากหน่อยครับผมเป่าอยู่หลายทีครับ จริงๆแล้วเราควรจะก่อไฟตรงพื้นที่ราบก่อนครับ แล้วก็ขุดหลุมไว้ข้างๆครับพอถ่านมันเริ่ม ติดไฟดีแล้วนะครับมันเริ่มเป็นสีแดงแล้วเนี่ย พอเราจะย่างปลาเนี่ยเราค่อยเขี่ยลงไอ้หลุมที่เราขุดไว้ครับ เราก็จะย่างปลาได้แบบไฟไม่ลุกเยอะเกินครับ นี่ครับนะนะครับตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยครับ อืมนี่ครับ ตรงท้องก็สุกแล้วนะครับนี่ โอ้เนื้อนี่ขาวแล้วก็ ตรงหนังนี่เหลืองอลามเลยครับ ผมว่าน่าจะเป็นการ ย่างปลาปิ้งปลาที่อร่อยที่สุดในชีวิตผมแล้วครับวันนี้ครับ อือหือนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันครับนะนะครับ โอ้นี่ครับนะนะ กินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ครับ ย่างปลากดสองตัวน้อยๆครับแต่ก็พออิ่มแน่นอนครับ นี่ครับ กินข้าวด้วยกันครับผม วันนี้เราเอาชีวิตรอดในป่า ริมแม่น้ำปาดนะครับ รอดแน่นอนครับวันนี้ครับได้สองตัวสองแต้มครับ นี่ครับนะ โอ้ โอเคครับกินข้าวด้วยกันครับผม อ่า อืม อืมอร่อยมากเลยครับ นะนะครับ ตอนนี้ผมก็กินข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลาก็หมดข้าวก็หมดครับ อิ่มพอดีเลยครับนะนะครับ มาตกปลาแต่ละครั้งนี่ใจก็อยากได้ปลาเยอะๆครับ อยากได้ตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ มาตกทุกครั้งไม่ได้ปลาทุกครั้งก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าความสุขนี่ได้ทุกครั้งครับนะนะครับ นี่เดี๋ยวเราเก็บเบ็ดสามคันนี้แล้วก็ย้ายหมายดูอีกสักหน่อยครับนะนะเดี๋ยวผมจะย้ายไปตรงนู่นครับ ปลายแก่งตรงนู้นนะครับ หรือว่าหางแก่งที่น้ำมันไหลเบาลงหน่อยครับ เผื่อว่าเราจะได้ปลากลับบ้านสักตัวสองตัวสองสามตัวเอาไปฝากแม่ครับ ตอนนี้ตัวเองอิ่มท้องแล้ว อยากจะตอนเย็นอยากจะมีปลาให้แม่ไว้อิ่มท้องบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดกันเลยครับ แล้วย้ายหมายกันนะนะครับ ย้ายหมายใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลงเหยื่อชุดแรกกันดูเลยครับ บบลุ้นกันดูกับเหยื่อชุดแรกครับโอ้ยมาแล้วครับแต้มแรกแต้มน้อยๆโอ้ยแต้มน้อยๆครับนะนะครับ มาหนึ่งแต้มครับแต้มน้อยๆเลยครับ ช่างมันครับเอาไว้ก่อนครับนี่นะครับปลากดหินครับโอ้ใสสวยเลยครับปลากดหินตัวนี้ครับนะนะครับ นี่ครับอันนี้มันมากินเหยื่อแมลงเม่านะครับพอดีผมเปลี่ยนจากเหยื่อหมักมาเป็นเหยื่อแมลงเม่าหนึ่งคันครับ นี่ได้ผลเลยครับโอ้กว่าจะมาได้นะนะมาอีกแล้วนี่มาแล้วครับนะนะครับนี่ปลากดหินของเราอีกตัวครับโอ้ไซส์สวยเลยครับโอ้โหนานมากครับตัวนี้กว่าจะได้ครับ โดนแล้วครับนะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับนะครับโอ้ย จะเป็นไอ้เหลืองหรือโอ้โหจะกระทูเลยครับ โอ้ย โอ้ ครับนะนะครับ ตัวเบ็ดที่อยู่ในปากนี่มันเป็นเหยื่อแมลงเม่านะครับส่วนที่เกี่ยวท้องมานี่เป็นเหยื่อหมักครับ นี่ครับโอ้โหหลักฐานชัดเจนว่ากินอะไรครับ กินแมลงเม่านะครับนะนะครับ นี่ครับ แต้มที่สี่ของเราในหมายนี้นะครับ ผมย้ายเอาเบ็ดอีกคันนึง มาตีถัดมานะครับ มาฝั่งทางใต้ลงมาอีกนิดนึงครับนี่ครับคันนี้ครับ เดี๋ยวผมพาดูอะไรครับนะนะครับ ปลาที่ตกได้เนี่ยผมผูกไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตะกี้นี่ มีปลาอะไรไม่รู้ครับนี่ครับนะนะครับ นี่มากินปลาที่ผมตกได้ครับโอ้โหโหดร้ายมากครับนี่ มากัดจนนี่หน้านี่หายไปเลยครับ กัดข้างหลังด้วยครับนี่ครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นปลากระสูบอะครับ นานาท่านไหนพอจะทราบพฤติกรรมปลาที่มากัดปลาผมแบบนี้ครับ กรุณาคอมเมนต์บอกผมทีนะครับนานะครับ นี่ครับ กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับเหมือนปลาติดครับ เหมือนปลาติด น่าจะอยู่นี่แล้วครับ โอ้ยติดจริงๆครับ โอ้ โอ้ยดีครับนะนะครับได้มาอีกหนึ่งแต้มเล็กๆครับ โอ้ นี่อันนี้ก็หลักฐานเต็มปากเลยครับกินเหยื่อหมักนะครับตัวนี้ โอ้โหนี่ครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่าไซส์จิ๋วครับ ก็เป็นแต้มที่ห้าของ หมายนี้นะครับ รวมสองหมายตั้งแต่เช้าก็เจ็ดตัวเจ็ดแต้มครับวันนี้ครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ นี่ครับนะนะครับคือผลงานปลาที่ตกได้ในหมายที่สองนะครับ ก็หมายที่สองนี้ผมตกได้อีกห้าตัวนะครับ ก็ทั้งหมดแล้วรวมกับหมายที่หนึ่งก็เจ็ดตัวครับ แต่ว่าสองตัวแรกที่ตกได้หมายที่หนึ่งก็เป็นกับข้าวเที่ยงไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนห้าตัวนี้ก็จะได้เอาให้แม่ไป แกงใส่หน่อไม้ดองเป็นกับข้าวตอนเย็นนะครับ ก็ เอาตัวรอดได้อีกหนึ่งวันนะครับกับการที่ ไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาทครับถ้าเป็นอย่างนี้ได้ทุกวันก็คงจะดีครับ โอเคครับทุกท่านครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องตกดินของผมมาโดยตลอดนะครับ ในการช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ กลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ ห้าแต้มน้อยๆครับ นี่ก่อน เก็บเบ็ดก่อน